สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปนฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ในสัปดาห์ที่ 2 นะคะ คืนวันศุกร์ที่ 23 สิงหาคม 2567 เซลตาบิโกชนะบาเลนเซีย 3-1 เซบียาแพ้เบียเรอัล 1-2 ส่วนคืนวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม 2567 โอซาซูน่าชนะมายอร์กา 1-0 บาร์เซโลนาชนะแอตเลติกบิลเบา 2-1 เอสปันยอนแพ้โซเซียดา 0-1 และเคตาเฟ่เสมอกับราโยบาเยกาโน 0-0 ขณะที่คืนวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม 2567 เรอัลมาดริดชนะเรอัลบายาโดลิด 3-0 เลกาเนสชนะลาสพามาส 2-1 อาลาเบสเสมอกับเบติส 0-0 และแอตเลติโกมาดริดชนะจิโรนา 3-0 ไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนลาลีกาสเปนฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ในสัปดาห์ที่ 2 นะคะ อันดับที่ 1 เป็นทางด้านของเซลตาบิโกและอันดับที่ 2 คือบาร์เซโลนามีทีมละ 6 แต้มแตกต่างกันที่ผลประตูได้เสียค่ะ ส่วนอันดับที่ 3 แอตเลติโกมาดริดอันดับที่ 4 เรอัลมาดริดอันดับที่ 5 บียาร์เรอัลอันดับที่ 6 เลกาเนสอันดับที่ 7 ราโยบาเยกาโนอันดับที่ 8 โอซาซูน่ามีทีมละ 4 แต้มนะคะขณะที่อันดับที่ 9 คือเรอัลโซเซดาดและอันดับที่ 10 คือเรอัลบายาโดลิดมีทีมละ 3 แต้มเรอัลเบติสอันดับที่ 11 และเคตาเฟ่อันดับที่ 12 มี 2 แต้มเท่ากันส่วนอันดับที่ 13 ลาสพามาสอันดับ 14 เซบียาอันดับ 15 แอตเลติกบิลเบาอันดับ 16 อาลาเบสอันดับ 17 มายอร์กาและอันดับ 18 จิโรนามีทีมละ 1 แต้มขณะที่เอสปันยอนอันดับที่ 19 และบาเลนเซียอันดับที่ 20 ยังไม่มีแต้มค่ะ จากนั้นพาคุณผู้ชมไปดูตำแหน่งดาวซัลโวลาลีกาสเปนฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ในสัปดาห์ที่ 2 นะคะ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้จากบาร์เซโลนายิงไป 3 ประตูตามมาด้วยโอยันซันเซตจากแอตเลติกบิลเบาซานโดร รามิเรสจากลาสพามาสยาโกอัสปาสจากเซลตาบิโกและฮวนครูซจากเลกาเนสที่ยิงกันไปคนละ 2 ประตู ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ